Take 1 Action สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตัวก่อนเลยก็คือเราชื่อเจ๊เอ๋ยนะ ตอนนี้เราเรียนหมอริมน้ำอยู่ปีที่ 3 แล้ว ซึ่งใครที่มาเห็นคลิปนี้ในตอนนี้ หรือว่า 1 ปีข้างหน้า หรือว่า 2 ปีข้างหน้า ก็ลองหักลบกลบหนี้ดูกันว่าเจ๊เอ๋ยเนี่ยจะอยู่ปีอะไรแล้ว หรือว่าอาจจะไปทำงานแล้วก็ได้ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ เจ๊เอ๋ยจะมาแชร์สิ่งที่ได้เรียนรู้ หรือมาแชร์ประสบการณ์นะเนาะ ไม่ได้มาสอนนะจ๊ะ โอเค มันจะมีหลักๆอยู่ 2 เรื่องก็คือ เรื่องการเรียนและเรื่องการเงิน เรื่องการเรียนก็อย่างที่รู้กันนะเนาะ หมอริมน้ำก็จะตึงๆหน่อยนะ ก็แบบว่าจะมาแชร์เทคนิคการเรียนอ่านหนังสือ หรือว่าการจัดเวลาสำหรับเจ๊เอ๋ยเองนะเนาะ เพราะว่าเจ๊เอ๋ยเป็นเด็กกิจกรรมระดับหนึ่งเลยนะ เนี่ย ก็แบบว่ารอติดตามในอนาคตดูได้นะจ๊ะ ว่าแบบว่าอาจจะไปรีวิวตึกริมน้ำด้วยอะไรอย่างนี้ ไม่แน่ โอเค เรื่องที่ 2 ที่จะมาพูดหลักๆในช่องนี้ก็คือเรื่องการเงิน เห็นแบบเนี้ยเจ๊เอ๋ยสนใจการเงินนะ เป็น FC หนังสือพ่อรวยสอนลูกด้วย แล้วเจ๊เอ๋ยเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ใน community ของ CBI หรือว่า Cash Flow Business Incubator ซึ่งเป็นแหล่งรวมนักธุรกิจที่จะมาเรียนรู้แชร์ประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการเงิน หรือว่าการทำธุรกิจให้มันมีระบบมากขึ้นนะ โดยเจ๊เอ๋ยเนี่ยจะมาพูดในคลิปถัดๆไปแหละว่า Cash Flow Business Incubator นะคืออะไร เราจะรอติดตามชมกันดูนะจ๊ะ ว่าเจ๊เอ๋ยเนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรบ้าง เกี่ยวกับการเงิน การวางแผนการเงิน แล้วก็ทำธุรกิจ ที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบกัน เป้าหมายของการทำ YouTube ช่องนี้ของเจ๋ยก็คือ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่เจ๋ยมาแชร์เนาะ แล้วก็เพื่อจะได้แบบมีมุมมองใหม่ๆที่แบบว่าเอ้ยมันมีอะไรแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย เวอร์ไปไหมไม่เวอร์หรอกเนาะโอเคเผื่อแบบเพื่อนๆจะได้มาปรับใช้กับตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้ โอเค ก็มีแค่นี้แหละปลอช่องนี้ไม่ได้มาสอนแต่ว่าเราจะเติบโตไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย